เงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ผู้พิการผู้สูงอายุและเด็กนะคะ เดือนมีนาคมจ่ายกันหลายรอบมากๆเลย ใครจะได้รอบไหนกันบ้าง ดูคลิปนี้นะคะก่อนไปฟังพร้อมๆกันเนี่ยใครมาดูเป็นครั้งแรก ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้มาบอกต่อให้เลยสำหรับเดือนมีนาคมนะคะ กลุ่มเปราะบางเรียกได้ว่ารับกันหลายรอบหลายเด้งนะคะ เช็คสิทธิ์กันให้ดีนะคะ เริ่มต้นกันที่วันแรกนะคะ สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ใครเป็นกลุ่มเปราะบางที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ เดือนนี้นะคะ ใช้ได้ตามปกติเลยค่ะ ต่อมาในวันที่ 10 มีนาคมนะคะ ก็จะเป็นเงินประจำเดือนนั่นเองค่ะ เบี้ยผู้พิการ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ยังรับกันในอัตราเดิมนะคะ ยังไม่ปรับใหม่แต่อย่างใดค่ะ 600ถึง100 บาทสำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการมีกลุ่ม 800 แล้วก็ 1,000 ส่วนเด็กๆนะคะ รับที่ 600 บาทค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในกลุ่มผู้พิการค่ะ วันที่ 20 มีนาคมก็จะได้รับเงินเพิ่มเติม จากสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอีก 200 บาท ซึ่งเงินจำนวนนี้นะคะ ก็เข้าบัญชีเดิมนะคะ ที่เราได้รับเงินกันเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ เป็นเงินสดที่สามารถกดออกมาใช้ได้เลยนะคะ และในเดือนมีนาคมนี้ยังมีการโอนเงิน 10,000 บาทอยู่ค่ะ เป็นการเก็บตกรอบที่ 2สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์แล้ว แต่ว่าเงินไม่เข้าบัญชีหรือยังไม่ได้รับเงินนะคะ เข้าไปเช็คสถานะกันได้ที่เว็บไซต์หรือที่แอปพลิเคชันทางรัฐได้เลยนะคะ ว่าเราติดขัดปัญหาอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผูกพร้อมเพย์หรือว่าบัญชีที่รับเงินเนี่ยยังใช้งานได้อยู่หรือไม่อันนี้ไปเช็คนะคะ เดือนมีนาคมนะคะ วันที่ 28 มีนาคมค่ะ โอนเก็บตกรอบที่ 3 นะคะ เป็นเงินสดกดออกมาใช้ได้เลย จะเอาไปใช้อะไรก็ได้ ใครยังไม่ใช้เก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ เอาไปต่อยอดทำอาชีพ ซื้อของกินของใช้ได้หมดเลยนะคะ เงินส่วนนี้ค่ะ เข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าต้องเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะคะ และคนที่จะได้รับเงินในวันที่ 28 มีนาคมค่ะ จะต้องทำการแก้ไขปัญหาที่ติดขัดอยู่ภายในวันที่ 25 มีนาคมค่ะทำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใครรอลงทะเบียนบัตรคนจนนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดข้อมูลข่าวสารในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะในช่วงปลายเดือนมีนาคม น่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนกันนะคะ แต่จะเลื่อนออกหรือไม่หรือว่าเร็วขึ้นหรือมีอะไรคืบหน้านะคะ ต้องติดตามข่าวสารกันไว้จะได้ไม่พลาดสิทธิ์ของตัวเองนะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะ คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากบอกต่อฝากกดแชร์นะคะ เก็บอัปเดตข่าวสารทุกวันค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ